คลิปนี้เราจะมาอธิบายโปรแกรมเคลือบเซรามิกทั้ง สี่ โปรแกรมให้เข้าใจง่ายตาม artwork ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอ ให้เพื่อนๆที่สนใจสามารถเลือกโปรแกรมให้เหมาะกับความต้องการตามงบประมาณได้ รวมถึงการบริการหลังการขายและการรับประกัน ที่ทุกคนรีวิวและยืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่าโดดเด่นมาโดยตลอด อย่างแรก artwork จะมีแบ่งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา สีเขียวคือเซรามิก สีส้มคือ Ceramic Plus สีแดงคือ High Gloss และสีฟ้าคือ Super Resin หลักๆ ขั้นตอนจะมีอยู่ สาม เรื่อง หนึ่ง คือการเตรียมผิว ฝั่งซ้ายจะเป็นการเตรียมผิวแบบ พี ซี เอส คือการขัดฟื้นฟูริ้วรอยเต็มระบบ และนำมาชักเงาอีกรอบ ด้านขวาจะเป็นการปรับผิวแบบ Mirror Finish หรือการขัดปรับผิวส้ม มีความเงาและความคมชัด ใช้เทคนิคขั้นสูงในการขัดปรับผิว และมีการรับประกันในเรื่องของการขัดผิวให้เป็นบริการหลังการขาย ในเรื่องนี้เดี๋ยวเราจะมาว่ากันอีกทีนึง ต่อมาเป็นเรื่องของผลิตภัณฑ์ขัดผิวที่เรานำเข้าจากประเทศออสเตรเลีย โดยใช้ผลิตภัณฑ์ของแบรนด์เซนทูในการขัดผิว ถัดมาทางด้านขวาคือของ สาม เอ็ม ที่เราใช้ในการขัดปรับผิวส้ม ดังนั้นทำให้ฝั่งขวาที่เราขัดปรับผิวส้ม จะใช้เวลาที่นานกว่า พี ซี เอส และมีเรื่องบริการหลังการขายเข้ามาเกี่ยวข้องเป็นไฮไลท์สำคัญ เรื่องที่ สอง ผลิตภัณฑ์การเคลือบเซรามิกของเราจะมีการปกป้อง สองถึงสาม ปี สามถึงสี่ ปี ห้า ปี และปกป้อง เจ็ด ปี ซึ่งคุณสมบัติเหล่านี้เป็นสิ่งที่แบรนด์เคลมมาเป็นหลัก แต่เราจะมาดูในเรื่องของเทคโนโลยีกันว่าแต่ละตัวแตกต่างกันอย่างไรบ้าง สอง อันแรกฝั่งซ้ายความแข็ง เก้า เอช กับ เก้าจุดห้า เอช Pencil Scale คือการทดสอบด้วยแรงดินสอกดเป็น Self Cleaning Effect สามารถทำความสะอาดด้วยตัวเองได้ง่าย น้ำไม่เกาะลดแรงเสียดทานได้ดีเยี่ยม สองฝั่งขวาจะเป็นเทคโนโลยีที่ค่อนข้างใหม่ มาดูที่สีแดงกันก่อน ตัว High Gloss ของเราเป็น Oleophobic Effect ปกป้องมลภาวะได้ดีเยี่ยม เปรียบเทียบง่ายๆ เหมือนหน้าจอโทรศัพท์ที่ลื่นๆ touch screen ง่ายๆ คราบนิ้วมือไม่ติด การทนมลภาวะก็จะเป็นลักษณะนั้นเช่นกัน ต่อมา Super Resin เป็นเทคโนโลยีที่ค่อนข้างใหม่ ฟื้นฟูริ้วรอยขนแมวได้ด้วยตัวเอง และตัวนี้เราจะแถมเคลือบภายในพรีเมียม ทนคราบกางเกงยีน ทนคราบครีมกันแดดได้ดีมาก เราแถมให้ฟรีสำหรับคนที่เลือกโปรแกรมนี้ เรื่องที่ สาม ที่สำคัญมากๆ และเป็นไฮไลท์ของเราเลย ลูกค้าที่รีวิวหรือบอกต่อ นอกจากการเตรียมผิวที่ดี ตัวผลิตภัณฑ์น้ำยาที่ดีแล้ว บริการหลังการขายก็ได้รับการยืนยันว่าโดดเด่นและดีจริง จากลูกค้าที่เราดูแลมาเป็น สิบ ปี บริการหลังการขายตัวแรกสีเขียวกับสีส้มแตกต่างกันดังนี้ สีเขียวจะราคาไม่แพง หลังการขายจะเป็นสูตรเหมือนที่ทั่วไปทำ คือการทรีทเมนต์หรือการนำมาล้างสลายคราบลูบดินน้ำมัน และมีชุดบำรุงสำหรับตัวนี้ ต่อมาตัวสีส้มการบริการหลังการขายจะค่อนข้างถึง เราเรียกว่าการ recoat คือการทำใหม่ให้ทุกๆ หก เดือน เป็นการขัดใหม่และเคลือบใหม่และเคลมชิ้นงานให้ไม่จำกัดจำนวนชิ้นทุกกรณีความว่าถ้าคุณโดนคราบมูลนกหรือคราบน้ำปูนหรือยางมะตอยพรุ่งนี้สามารถเข้ามาเคลมกับเราได้เลยโดยไม่ต้องรอ
หมาย พรุ่ง
หก เดือนเพราะอยู่ในสิทธิการรับประกัน แต่ถ้าเป็นสีเขียวจะเคลมชิ้นงานจากการทำสีมาใหม่เท่านั้น ส่วนไฮไลท์ของเราจะอยู่ที่สีแดงและสีฟ้า High Gloss กับ Super Resin สองตัวนี้งานรับประกันหลังการขายจะเหมือนกัน ลองขยายขึ้นมากันดู Recoat สอง layer ทุก หก เดือน คือการทำใหม่ให้หมดเลย ปรับผิวส้มกรณีเคลมสีใหม่มาฟรี ลองจินตนาการดูนะคะว่ารถเราใช้งานไปแล้วก็อาจจะมีมลภาวะเล่นงานตัวรถได้ หรืออาจจะเกิดอุบัติเหตุที่ทำให้ต้องเคลมสีใหม่ รถเก่าก็จะกลับไปเป็นผิวขรุขระเหมือนเดิม ดังนั้นเราจึงต้องมีการขัดปรับผิวส้มใหม่แล้วนำมาเคลือบใหม่อีกครั้งหนึ่ง อันนี้คือเงื่อนไขการรับประกันของ สอง ตัวนี้ที่เป็นไฮไลท์ของร้านเราเลย และเป็นตัวที่ทุกคนนิยมกันมากเลยนะคะ ที่เห็นรีวิวดีๆมากมายเกี่ยวกับบริการหลังการขาย ก็มาจากโปรแกรม High Gloss และ Super Resin นี่แหละค่ะ ทุกคนสามารถไล่ดูตาม artwork และเปิดคลิปวิดีโอนี้ไปด้วยจะได้เข้าใจตรงกันนะคะ สนใจสอบถามข้อมูลติดต่อเข้ามาได้เลย